เด็กๆอะค่ะ ผิวเราจะนุ่มจะลื่นมากๆใช่ไหมคะ แต่พออายุมากขึ้นนะคะ ผิวมันจะแห้งกร้านขึ้น จากการที่เราสูญเสียความสามารถในการสังเคราะห์ตัวเซรามายไปค่ะ ตัวเนี้ยพอเราทานเข้าไปอะค่ะ มันจะไปเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไป จะทำให้ผิวเรานุ่มลื่นขึ้นค่ะ ตัวเนี้ยเราทานแค่ 7-10 วันเนี่ยก็รู้สึกได้แล้วค่ะ นอกจากนี้เรายังมีสารตั้งต้นของกลูตาไทโอนอย่างตัวแอลกลูตามีน แอลซิสเตอีน แล้วก็ไกลซีนด้วยค่ะ ตัวเนี้ยให้ผลน่ะ เมื่อทานเข้าไปอะค่ะ มันก็จะไปสร้างเป็นกลูตาไทโอนในร่างกาย ทำให้ผิวเราดูกระจ่างใสขึ้นค่ะ นอกจากนี้ยังรวบรวมสารสกัดของผักแล้วก็ผลไม้นานาชนิดอย่าง licorice tomato โพแมงกาเนต แล้วก็ตัว grape seed pine bark ต่างๆ ตัวเนี้ยค่ะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยผิวดูกระจ่างใสเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวลค่ะ ทั้งหมดในตัวของ Momo Collagen ตัวเนี้ยค่ะ เราเลือกคัดสรรมาอย่างดีเลย เพื่อให้คุณลูกค้าของเราอะค่ะ มีผิวที่นุ่มลื่นขึ้น แล้วก็ดูกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ